ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้เลือดลมเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ผ่อนคลาย รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆสบายๆ เบาๆสบายๆแตะเบาๆสบายๆ ไปที่กลางดวงใสๆหรือกลางองค์พระใสๆ ที่เรานึกได้ หรือเห็นได้ อยู่ในกลางกายของเรานะจ๊ะ แตะเบาๆหยุดใจเบาๆ หลับตาเหมือนปลือตาพิมพิม อย่าถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ สบายสบาย ใจใสใส เย็นเย็น ประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมาอรหัง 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 จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ส่วนใครใจหยุดนิ่งแล้ว ก็แตะเบาๆ ไปตรงกลาง ดวงใสๆ หรือกลางองค์พระใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ เมื่อใจถูกส่วน ใจจะไม่ติดอะไรเลย มันจะปล่อยหลุดปล่อยพ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเลย หลุดเข้าไปติดตรงกลาง กลางดวงใสๆ กลางองค์พระใสๆ อย่างนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ดวงก็จะขยาย องค์พระก็จะขยาย โตใหญ่ยิ่งขึ้น อย่างง่ายๆ ใจจะใสๆ เย็นๆ มีความสุขภายใน จากการเห็น ดวงธรรมหรือองค์พระ ใสๆ ที่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไปเรื่อยๆ กายก็ยิ่งฟ่องเบา นุ่มนวล นิ่งแน่นหนักยิ่งขึ้นไปเลย ยิ่งนิ่ง ยิ่งใส ยิ่งสว่าง ยิ่งชัด ชัดเหมือนลืมตาเห็น เห็นดวงเห็นองค์พระใสๆ ที่ใส เหมือนเพชร อย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆ เหมือนน้ำแข็งใสๆ หรือเหมือนกระจกใสๆ สว่าง ที่เนียนตาละมุนใจ ใจเราจะอบอุ่น ปลอดภัย จะแจ่มแจ้งด้วยตัวเองว่าสิ่งที่ เราเห็นภายใน คือองค์พระใสๆหรือดวงธรรมใสๆ คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เป็นสรณะของเรา จะแจ่มแจ้ง ว่าสิ่งอื่นไม่ใช่สรณะ ด้วยตัวของเราเองเลย จะแจ่มแจ้งด้วยตัวของเราเองเลย ชีวิตต่อจากนี้ไปก็จะมีแต่ความสุขสดชื่นเบิกบาน ปัญหา หรือแรงกดดันของชีวิต ที่มีอยู่ทุกๆวันเนี่ย มันก็อยู่ในระดับแค่มีปัญหา แต่ไม่เป็นปัญหา มันจะแยกส่วนคนละส่วนกัน แล้วก็จะเกิดดวงปัญญาและกำลังใจ ที่จะแก้ไขปัญหา มีกำลังใจที่จะแก้ไขปัญหา แล้วก็พาไปสู่จุดหมาย แห่งชัยชนะ ได้อย่างง่ายๆ ชีวิตก็มีแต่ความสุขสดชื่นเบิกบาน ท่ามกลางอุปสรรค ที่มีเป็นปกติ ของทุกวัน แต่เป็นการมีที่แตกต่างจากเดิม คือมีเหมือนไม่มี เพราะมันไม่เป็นปัญหา มีก็แก้กันไป งานก็ทำไป บุญก็สร้าง ธรรมะก็นั่งทำไปพร้อมๆกัน ภายในก็ เข้ากลางไปเรื่อยๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ถ้าใครได้อย่างนี้ ชีวิตนี่ก็สมหวังแล้ว แม้ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็ตาม ก็ได้ชื่อว่าสมหวังในชีวิต เพราะ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งภายใน จัดอยู่ในระดับโคตรภูบุคคล ถ้าอุปมาก็เหมือนกับเป็น เฉลยสุกิตติมศักดิ์ คือ เราก็ยังเป็นบ่าวเป็นทาสพญามาร แต่มีทางออก ทางหลบทางพ้น จากความทุกข์ทรมานของชีวิต แม้ว่า ยังไม่หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะก็ตาม พระหลุมหลบภัยอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ที่ใจเราหยุดนิ่งอย่างดีแล้ว ทำให้ คล่องแล้วชำนาญแล้ว เข้าถึงดวงใส องค์พระใสใส ได้ชื่อว่าเป็นเฉลย กิตติมศักดิ์ ซึ่งแตกต่างจากเฉลยทั่วๆไป ที่เป็นบ่าวเป็นท่าพญามารแต่ไม่รู้หนทางออกของชีวิต ชีวิตของเขาก็จะไม่ปลอดภัย ไม่มีชัยชนะ ไม่ได้อยู่เป็นสุข ในปัจจุบัน เป็นเฉลยธรรมดาทั่วๆไป ไม่ใช่เฉลยที่ยกระดับเป็นกิตติมศักดิ์ที่มีทางออก อย่างผู้รู้ระดับหนึ่งที่ เข้าถึงดวงธรรมใสๆองค์พระใสๆ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะสร้างมหาทานบารมี ให้เป็นบุญใหญ่ติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ ก็ให้ลูกทุกคน หยุดใจนิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายๆผ่อนคลาย อย่างถูกหลักวิชานะจ๊ะ หยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดในกลางดวงใสใส หรือตรึกนึกถึงองค์พระใสใส หยุดอยู่ในกลางองค์พระใสใส อย่างสบายๆกันนะจ๊ะ